ลั่นแต่ว่าลั่น โอ้ ให้ดูตรงนี้ก่อนเลยเนี่ย ไป ขุดเปียกๆใหม่ๆเลยเนี่ย เป้ย น่าจะขุดรู สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เช้าแล้วนะครับเนี่ย นะครับพามาเก็บกับดักครับ หลังจากเมื่อวานที่เราได้ เอ่อดักดักไว้นะครับ เป็นเหยื่องอมแงมนะครับ ติดหรือเปล่านะครับ ลุ้นด้วยกันครับหลังแรก เดี๋ยวขี้ใต้ครับ หลังแรกติดไหมเนี่ย อืมหลังแรกไม่มีอาการครับ ยังครับมันเพิ่งจะเริ่มยาม ไม่เท่าไหร่ ได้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  ขอเก็บก่อนนะครับ ครับ ยามต่อไป ตรงนี้ได้ดักไหมเนี่ย ดูท่าเหมือนจะไม่ได้ดักนะครับตรงนี้ ไม่ได้ดักหรอก นี่เป็นรอยไหมเก่าผมนะที่ว่าไหมกับกระดาษเนี่ย เช้ามามีแต่น้ำค้าง เปียกหมด แบบนี้ กับอีแปะ อยู่เฉยๆอยู่ มีอะไรมาแตะต้องมันเลยเนี่ย แม้กระทั่งหนูก็ไม่มี อืม ไม่เป็นอะไรไม่เป็นไร ลั่นข้าวกระจายอ่ะ ข้าวโพดนี่ก็คือเก่าอ่ะ เหยื่อข้าวโพดก็คือเก่าเหมือนกันครับ แก่ก็เก็บกันครับ นี่ครับ จำได้ว่าข้างในนี้มีหลังหนึ่งนะเนี่ย ใช่ปะ ไฟไม่เผาวะ มีรอยมากัดใหม่กันเนี่ย โอ้โหใหม่ๆเลยนี่เมื่อวานไม่มีนะครับนี่ นี่ รอยกัดอันนี้ใหม่ๆเลย นี่ดักตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ ไม่ได้ดักอีกแล้วมั้ง โอ้ไม่เป็นไร พยายามทางนี้ อืม อืม จะเป็นหนูท้องขาวหรือหนูอะไร แบบนี้เป็นเหยื่อข้าวโพดนะครับเนี่ย ท้องขาวเปล่าทำไมตัวใหญ่จัง อืม หนูท้องขาวป่ะเนี่ย น่าจะหนูท้องขาวนะครับ อุ้ยแต่ตัวใหญ่มากเลย ดูนะ โอ้ยเหลือติดแต่หัวค่ำตัวแข็งหมดละ เอาละครับงอมแงมก็ได้มาหนึ่งแต้มแล้วโอ้โห แต้มใหญ่นะครับนี่ อุ้ยใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ครับ งอมแงม งอมแงมจัดมาหนึ่งแต้มแล้วครับ ครับ อ่ะ ย้ำต่อครับโอ้โอ้โอ้ โอ้ ลั่นครับ นั่นดูหนูมันดันกับดักเข้ามาครับ กัดขี้ใต้ผมหน่อยนึงนะเนี่ย นี่ ดูมันดันกับดักเข้ามา โอ้ย มีหนูมานะครับแต่ว่าไม่ติดเพราะว่า ดันไรไม่เป็นไร ยังมีกับดักอีกครับ โอ้เห็นละอยู่คือเก่า ว่าไปหน้ามาหลังเลย แต่ว่ามีรอยหนูมากินอยู่ จักว่าหนูจักว่ามดก็ไม่รู้ แก้ก่อนครับแก้ก่อน นั่น เสียงอาจจะรบกวนกล้องหน่อยนะครับเด้อ ที่มาเดินย่ำมันเนี้ย เดี๋ยวไปทางไหนต่อวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับเดินตรงนี้ไป นี่ครับที่ว่าหนูมันขุดเนี่ยนะครับ ที่ว่าหนูมันขุดเนี่ย ไอ้ที่ว่าไม่ใช่หนู ที่ว่าหมามันขุดเนี่ยครับ อืมโอ้ย อย่างนี้อุตส่าห์ นับแต้มไม่อย่างดีเนี่ย โอ้ย โอ้ยมากัดมือใหม่เลย แห่นข้าวโพดอยู่แต่ว่าไม่ลั่นหรือมันจะเป็นหนูน้อยมาแห่นก่อนเนี่ย เอ้ยนะครับ นี่เป็นรอยทางโอ้โหดูรอยมากัด พูดอ่ะ เฮ้ยพลาดซะอีกละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดัก ใหม่ได้ มาดักใหม่มาดักใหม่ พลาดหรอก ดักไว้ตรงนี้ หยุดอะไรเนี่ยหนูอะไร โอ้ยหนูท้องขาวอืมเอาละ หมานกับหมาน <laughs> หมาหนูท้องขาวนี่แหละ นะ มันไม่น่าจะใช่หนูท้องขาวนะคุยอย่างเงี้ย นี่หนูท้องขาวมันออกมาก่อน ไม่เป็นไร โอ้ยอย่างนั้นก็ลั่นอีก ลั่นแต่ว่าลั่นโอ้ ให้ดูตรงนี้ก่อนเลยเนี่ย ไป ขุดเปียกๆใหม่ๆเลยเนี่ย ไป น่าจะขุดรูหรือเปล่าเนี่ย ขุดอ่ะ เฮ้ยขุดใหม่ๆเลย เดี๋ยวเรามาดักซ้ำครับ โอ้ยมันบ่ได้ลั่นนี่ว่ะเนี่ย แต่ว่ามันทำกับดักเราคว่ำ นี่กับดักผมวางไว้อย่างนี้ นี่ นี่ผมวางไว้อย่างนี้นี่ อืม หนูเล่นกับดักครับหนูน้อย เดี๋ยวมาดักซ้ำได้นะครับนี่ไม้นี้ ดักซ้ำได้ ดูนะรอยมันนะ โอ้โห ไม่ลั่นอีกโอ้ย มันแทะข้าวโพดด้วยนะ มีรอยหนูมาแตะต้องเลยไอ้พวกเหยื่อแบบนี้ ไอ้พวกเหยื่อนี้ไม่มีรอยหนูมาแตะต้องเลย มาดักไหม รอยมันนะโอ้ย ดีมาก โอ้ยอย่างนี้ก็บอลันอีก อุตส่าห์มานับแต้มนะเนี่ย ที่ว่ามันเห็นรอยมันกัดเนี่ย เดี๋ยวเห็นรอยมันมากัดใหม่ๆเนี่ย พลาดนะเนี่ยนี่ขุยมันอยู่ใต้กออ้อยเนี่ยครับ ขุยมันอยู่ใต้กออ้อย พลาดเลย เดี๋ยวเรามาดักใหม่ครับ ไม่เป็นไร ยังมีหมายอีก ครับ เดี๋ยวเดินออกไปกันครับ ไป เหลืออีกหนึ่งหลังครับ จริงๆผมก็ลืมนะเนี่ยนึกนึกออก เดี๋ยวนะ เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะครับ ขอโทษขออภัยด้วย โอ้ย ไม่มีอาการเลย นี่ นี่ครับ อืมไม่มีอาการ ไปสรุปผลงานกันครับ นี่ครับผลงานวันนี้ ก็ถือว่าหมานนะครับ ดูถ้ามันเหมือนหนูท้องขาวนะครับเนี่ย มันเหมือนมันจะเปียกน้ำนะครับตัวนี้ไม่เปียก ก็หมานนะครับงอมแงมเพราะว่าหมายนี้นะครับมันหนูหนูน้อยมันก็เยอะนะครับมันก็เล่นกับดักเรานะครับเนาะ ก็ยังไม่มีแต้มใหญ่หนูแผงหรือว่า หนูคอหนูคุกใหญ่ยังไม่มีเห็นนะครับก็เดี๋ยวเรารอลุ้นเย็นนี้ครับเพราะว่าเมื่อวานผมมาค่ำไป นะครับนี่ นี่นี่นี่เล่นของดีแล้วครับติดของดีแล้ว นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ